สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้ก็เราก็มาชมคลิปของร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคมนะคะ วันนี้นะคะก็ถึงเทศกาลออกพรรษาแล้วนะคะ เข้าสู่ในช่วงเทศกาลออกพรรษาแล้ว สำหรับท่านใดนะคะ เสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจการงานนะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ลองเปิดใจเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ เพราะอาจจะมีเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ต่างๆที่ลูกค้ากำลังตามหาอยู่นะคะ ร้านของน้องนะคะ ราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองนะคะ แล้วก็น้องเน้นย้ำทุก อี พี และเน้นย้ำมาโดยตลอดนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาชมแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆ เลือกเอาให้ชอบ ดูเอาให้ใช่ เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ สำหรับร้านน้องขวัญพาบ้านนะคะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ หากพี่ชมแล้วนะคะ เหรียญไหนรายการไหนไม่แน่ใจลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมดูได้ก่อนนะคะ เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะ ขอภาพเพิ่มเติมทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็เป็นเบอร์เดียวกันคือ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ และร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ลูกค้ามั่นใจแน่นอนนะคะ ว่าได้รับของอย่างแน่นอนนะคะ เก็บเงินปลายทางน้องบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท แต่หากลูกค้าท่านใดสะดวกโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ และวันนี้นะคะน้องก็มีพระบ้านมาแบ่งปัน สามสิบสาม รายการนะคะ มีมาพอแบ่งปัน สามสิบสาม รายการนะคะ บางเหรียญอาจจะเป็นเหรียญใหม่บ้างเก่าบ้างนะคะ ก็ค้าเขาปนกันมานะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากลูกค้าที่เข้ามาแล้ว กดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ และอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับร้านน้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ เราก็ไปที่รายการแรกเลย ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับลูกค้าที่เปิดใจเข้ามานะคะ ก่อนอื่นเลยกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านไว้นะคะ รายการแรกนะคะที่น้องจะแนะนำวันนี้นะคะนี่ รายการแรกเป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะคะ ของหลวงปู่ดูลวัดภูรพารามนะคะ เป็นเหรียญสแตมป์นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ นี่ สมเด็จสุรินทร์นะคะ เป็นเหรียญสแตมป์แบบนี้เลย สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้นะคะนี่ รายการแรกนะคะ รายการแรก สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เก่าๆเดิมๆด้านหลังเป็นรูปเจดีย์แบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็น ในหลวงทั้งเก้าพระองค์ของเรานะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้านะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ รายการนี้สามร้อย รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นพระลีลาพิมพ์คู่นะคะ เป็นพระลีลาพิมพ์คู่นะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ ลูกค้า รายการนี้ก็สี่ สามร้อย เป็นพระลีลานะคะ เนื้อชินสามร้อย รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นสาริกาคู่นะคะ เป็นสาริกาคู่แบบนี้เลย เป็นนกสาริกาคู่นะคะ ลูกค้า นี่ แต่น้องไม่ทราบที่นะคะ แต่สวยคลาสสิกดีนะคะ เมตตามหาเสน่ห์นี่ มีตะกรุดแบบนี้นะคะ มีตะกรุดแบบนี้เลย เรียมใส่กรอบให้นะคะ เมตตามหาเสน่ห์นะคะ รายการนี้สามร้อย เรียมใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลยนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อหารายละเอียดจัดจ้านแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการที่หกนะคะ สี่ร้อย เก่าเดิมสวยดีแบบนี้นะคะ สี่ร้อย รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ เป็นอนุสรณ์สร้างโบสถ์วัดพระพานะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทอง นี่ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ มีกระไหล่เปิดบ้างเล็กน้อยนะคะ ลูกค้า ด้านหลังค่ะ รายการนี้สี่ร้อย รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ออกวัดโพสิตาราม หลวงพ่อกวยนะคะ ออกวัดโพสิตาราม เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ลูกค้า ด้านหลังค่ะ อักขระรายยันต์พอมองเห็นนะคะ รายการนี้สี่ร้อย รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญพระพุทธของหลวงพ่อดิ่งนะคะ เหรียญพระพุทธของหลวงพ่อดิ่งนะคะ ด้านหลังเป็นรูปมณฑปนะคะ รายการที่เก้า สี่ร้อย อย่าลืมนะคะ เหรียญไหนไม่แน่ใจลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมดูได้ก่อนนะคะ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะคะ และร้านของเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการนี้สี่ร้อย รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะคะ พระพรหมสี่หน้านะคะ นี่ ด้านหลังค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆน่าเก็บนะคะ รายการนี้ นี่ เป็นเหรียญกลมๆเล็กๆประมาณเหรียญหนึ่งบาทนะคะ เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้า เล็กๆน่ารักน่าใช้นะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ เนื้อหารายละเอียดนะคะ ด้านหลัง รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลูกค้า ออกวัดชัยภูมิวนาราม ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ อยากเก็บสะสมเก็บไว้บูชาได้นะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดคมชัดแบบนี้เลยนะคะ คมชัดแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ รายการนี้ก็สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะ ออกวัดระหารไร่ นี่ สวยๆนะคะ สวยๆจัดจ้านแบบนี้เลยนะคะ ยังไงฝากลูกค้าพิจารณาดูนะคะ สวยจัดจ้านในย่านนี้นะคะ พิจารณาดูเนาะ เลือกเอาให้ชอบดูเอาให้ใช่เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ ออกวัดละหารไร่นะคะ ต่อโค้ดหนึ่งสี่แบบนี้ด้านหลังเป็นยันห้านะคะ พิจารณาดูนะคะ เอาให้ชอบ เอาให้ใช่ เลือกให้ถูกใจนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ นี่สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ต่อโค้ดชัดเจนนะคะ ต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย หลวงพ่อรวยออกวัดตะโกนะคะ เป็นรุ่นไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ สวยๆคลาสสิกดีนะคะ รายการนี้ห้าร้อย รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อห่วงนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อห่วงนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ก็สี่ร้อย รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญพระพุทธชินวงศ์นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินวงศ์นะคะ เก่าเดิมสวยดีแบบนี้นะคะ เก่าเดิมสวยดีแบบนี้เลย รายการนี้สี่ร้อย นี่นะคะ ที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าอุโบสถปากคลองนะคะ สี่ร้อย รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ อักขระรายยันต์นะคะ มีคราบไคลเก่าเกาะแบบนี้เลย แต่ยังคงความชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้สี่ร้อย รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญเจริญพรของหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรของหลวงปู่ทิมไม่ได้ตัดขอบนะคะ ไม่ได้ตัดขอบนี่ ออกวัดละหารไร่นะคะ ดูเนื้อหาจัดจ้านแบบนี้นะคะ ต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย หลวงปู่ทิมนะคะ ออกวัดละหารไร่นะคะ เป็นรุ่นเจริญพรนะคะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานสร้างศาลาการประเรียนนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเซียนแปะลงสีนะคะ เซียนแปะลงสีนะคะ หรืออาจารย์โง่กิมโคยนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ สวยๆวิบวับแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ รายการนี้สี่ร้อย เป็นเนื้อกระไหล่ทองวิบวับแบบนี้เลยนะคะ นี่ออกวัดศาลเจ้านะคะ สวยงามนะคะ สวยงามแบบนี้เลย มีพกติดตัวไว้เก็บไว้นะคะ โชคลาภนะคะ เครื่องรางโชคลาภแบบนี้นะคะ ส สี่ร้อย รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญระฆังของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญฉัตรใหญ่นะคะ ของในหลวงรัชกาลที่สี่นะคะ เป็นเหรียญฉัตรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่สี่นะคะ เรียมใส่กรอบกระเช้าเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ หายากนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เลี่ยมใส่กรอบกันน้ำให้นะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีลงรอยจานอักขระรายยันนะคะ จริงๆเป็นหลังเรียบนะคะ แต่มีการลงรอยจานอักขระรายยันนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะนี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ลงจานอักขระลายยันสวยๆแบบนี้เลย ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ อัดมวลสารแน่นๆแบบนี้เลย ดูลักษณะการเลี่ยมกรอบนะคะ ลูกค้าใส่ใจมากดูนะคะ เลี่ยมกรอบได้สวยงามมากนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะนี่ เนื้อว่านนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ สมเด็จแหวกม่านนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังเขียนไว้ว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ มีลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ สมเด็จแหวกม่านนะคะ ลูกค้า รายการที่ยี่สิบสามนะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะนี่ เป็นพระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปกกุนาดูนนะคะ เป็นพระนาคปกกุนาดูนนะคะ เลี่ยมใส่ตลับให้สวยๆแมทๆแบบนี้เลย นี่นะคะ กรุเก่าๆนะคะ นี่ เป็นนาคปกนะคะ กุเก่าของนาดูนนะคะ นี่ ใส่ตลับให้ได้สวยแมทๆแบบนี้เลย รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นพระกำแพงซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เนื้อดินแบบนี้นะคะ ผิวแห้งๆหิ้งๆแบบนี้เลย รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระคงรำพูนนะคะ พระคงรำพูนนะคะนี่ เรียมใส่กรอบกันน้ำให้อย่างสวยเลยนะคะ ลูกค้า พระคงรำพูนนะคะ รายการนี้ก็สามร้อย สามร้อยเท่านั้นนะคะ วันนี้ร้านน้องขวัญราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองนะคะ จับต้องได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นภาพถ่ายของพระอาจารย์แดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ พระครูยานวิราชหรือพระอาจารย์แดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเต่ามังกรรุ่นมหาโชคของหลวงพ่อทองนะคะ ออกวัดบ้านไร่ นี่ขออนุญาตเปิดให้ดู น้องก็เพิ่งได้มานะคะนี่ เป็นเต่าเต่ามังกรนะคะ รุ่นมหาโชคลาภนะคะ ของหลวงพ่อทอง <coughs> น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ น้องได้มาแบบนี้เลย หลวงพ่อทองนะคะ ออกวัดบ้านไร่ สวยๆคลาสสิกนะคะ ออกวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย สวยงามคลาสสิกมาก รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ ลูกค้า เต่าหลวงพ่อทองนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ รายการนี้ก็สามร้อย สามร้อยเท่านั้นนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ เป็นพระศิวลีเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ รายการนี้ก็สามร้อย รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาฐานสูงนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ใบเสมาฐานสูงนะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะนี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามเป็นพระกุหูยานนะคะ เป็นพระกุหูยานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้ รายการนี้สามร้อย สามร้อยเท่านั้นค่ะลูกค้า และสำหรับวันนี้นะคะ ร้านน้องขวัญพาบ้านนะคะ ก็มีพระบ้านๆมาแนะนำทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ สามสิบสาม รายการนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะ ถูกใจโดนใจเหรียญไหนรายการไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ สายตรงโทรหาน้องแจ้ง อี พี และลำดับเหรียญได้เลยนะคะ หากใน อี พี นี้ยังไม่ถูกใจไม่โดนใจนะคะ ลูกค้ากดติดตามช่องน้องขวัญและรอชม อี พี ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ สุดท้ายนี้น้องก็ต้องฝากร้านเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนแม่ค้าร้านเล็กๆร้านนี้กันเยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้น้องขวัญก็ต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ